หาวตลอด
หาวตลอด
หากบ่อยากนอน
หากบ่อยากนอน เอาจังใดเด้ฉันเนาะหาวตลอดหากบ่อยากนอนบ่ช่าง <laughs> ช่างก็เคยเป็นอยู่ว่าแบบนี้ บ่เคย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะกามาพบมาพบกับสาวบัวมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือสาวบัวมาบ้านน้องอุทัยคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็แวะเข้ามาเยี่ยมมายามทั้งน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ สิเข้าไปเบิ่งว่าทางเพิ่นเฮ็ดเฮือนน้องอุทัย บ้านแล้วหรือยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ฮอดไสแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวเข้าไป เบิ่งน้ำสาวบัวพ่อแม่พี่น้องเนาะ เข้าไปทักทายสบายดีกับน้องก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่ฮู้ว่าน้องสิอยู่เฮือนหรือบ่เนาะไปเข้าไปเบิ่งน้ำสาบัวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางช่างเพิ่นเฮ็ด มา อีกรอบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ พุ่น ถือว่าไวอีดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปหาทางสร้างเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้สบายดีช่าง ฟ้าแก่เสือใส่เด้ออีเนาะ ฮ้อนบ่ ไว้อีดีเนาะอ้าวฮ้อนกะ ของต้อนของผัก น้ำเย็นๆกิน มันจังได้มีเหือมีแห้ง ฟ้าผุนเนาะ ของน้องอุทัยก็ถือว่าก็ขึ้น ทางนั้นก็ก่อขึ้นแล้วล่ะบ่ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ป้า ยังสร้างเพิ่นเฮ็ดไว้อีดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้างนี้เด้จ้ะ ข้างนี้ก็ถือว่าแล้วแหล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ พุ่น ก็ถือว่ามามือก่อนถือว่าทางช่างเพิ่นยังเฮ็ดบ่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้ทางนี้ยัง ก็ขึ้นบ่สุดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮ็ดซำนี้บ่นี่เนาะ แต่ก็ช่างเพิ่นขยันอยู่ กันเรียบร้อยเนาะ กันเลยเนาะ เดี๋ยวนี้ห้องอาบน้ำบ่
แม่น
มื้อนี้มาสามคนเนาะ
เพิ่นกำลังเทคานได้เนาะ นี่คือห้องน้ำเพิ่น
น้องรันเห็ดอย่างเด้นี่สบายดีน้องละ โดยกินยังนะ
ดิน
ถั่วดินชื่อถุงเท่าไรนะ
ละพัน
ถุงละพัน มากินเนาะนี่ เมื่อว่าเมื่อปลูกอยู่เพื่อนเอื้อยผู้ มากินคือเจ้านี่ แม่น มากินขี้ข้านบ่ได้ได้อเฮ้ย <laughs> คุณพัดลมพัดเลย กินได้ข้าวมื้อนี้นะ
ยัง
ยัง บ่อยากบ่ ฮะ <laughs> เพิ่นมากินเนาะ คุณพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเฮ็ดหยังนะอยากใช้แว่นตาบ่น้องล่ะฮะ อยากกินข้าวแล้วบ่บัดนี้ ว้าเฮ็ดหยังนะแว่นตาเจ้าบ่ เนาะ เด็ด คักแท้น้องละ งาน เฮ็ดหยังนะ ฮะ อยากนอนบ่ ไปใช้เช้านี่
ไปเก็บดักแด้
เก็บดักแร้อยู่ใช่นะ
บ่อนเก่า
โอ้มีอยู่บ่ ให้ว่ามันเป็นอัน แมงกระเบือเบิดได้
ไปเก็บอยู่ทางบ้านสายบุญ
ทันได้หลายอยู่บ่
ก็ได้พอขัวอยู่
ไปกับไผนะ
ไปกับราตรี
น้องรันบ่ได้ไปบ่
บ่
คือบ่ชวนเพิ่นไปนำแน่
เพิ่นบ่ไปเพิ่นหลิ้นโทรศัพท์
มานั่งนี่น้องละมานั่งนี่ เป็นจังไดฮะไปดิ่นประตูมันพัง มันเพอ่ะนั่งดีๆน้องละนั่งงามๆโอ้ยเฮ้ยนั่งกึกนั่งห่างไกลกันแท้นะ ฮะ <laughs> เนาะน้องรัน ฮ้อนบ่ เพิ่นไปใช่จ้ะเพิ่นคือบ่ไปนำเจ้า แต่เก่าเพิ่นคือ
อยู่ในเรือน
มักตามหลังเจ้าแท้ เพิ่นบ่ห่วงเจ้าแล้วบ่ เนาะน้องรัน น้องรันบ่ได้ห่วงบ่เอื้อยนี่ ฮะ บ่ห่วง บ่ห่วงแล้วนี่บ่แม่นให้น้องจักนี่บ่
บ่
บ่ได้ให้บ่ แต่เก่าเราเจ้าไปใช้เราคือตามก้นเจ้าไปตลอด
นำเลา
<laughs> ชวนเราไปแหน่ได้หลายบ่ได้จักถ้วยนะ
บ่ได้ฮอดถ้วย
บ่ได้บ่ซะ
แต่ตอนเราสิไปเราก็บ่ทันไป
อืม พี่น้องไปบ่
ไปแล้วเพิ่นอยากมาไว
อืม คานมาชงเพิ่นบ่ ยังบ่พอขัวอยากมาแล้วบ่
ไปเก็บเห็ดก็บ่ได้จักดอกมีแต่ลม
อืม
โทรศัพท์ให้หมู่หา บ่ได้โทรศัพท์
เพิ่นงอกได้น่ะบ่เอาแว่นตาให้เพิ่น
เพิ่นไปแล้วหมู่ผัดอยากหาอีเพิ่นผัดอยากมา
อืมน้ำเมื่อยเนาะบ่ถือน้ำถือในแบบจัก
เทื่อเพิ่นอยากมาเทื่อกะ
อืมเรายังน้อยเนาะ ได้หยังกินเช้านี่ค่ะขัวนั่นเห็นบ่ รอบเที่ยงเลยค่ะ
จักอีแม่เลาเฮ็ดหยัง
อืมจะ
เราไปเก็บดักแด้เรามาบ่ทัน
โอ้ เจ้าหากะมานี่บ่ซะ
เรามาหว่าง11 12โมงนั่นแหละ
อืม ขัวแล้วบ่ซะเดียวนี่
ยัง
อืมให้นะอยู่ไสเดียวไว้ตู้เย็น
ไว้ตู้เย็น
ไม่ขัวบะแลงเนาะ
โดย
โดย หากเจ้ากินข้าวแล้ว
ยัง
เอ้าเจ้าคือบ่กินซะเดี๋ยวกระเพาะขึ้น
ยังบ่อยาก
บ่อยากกินเพอแล้วบ่นี่ แม่นบ่
บ่ กินข้าวประมาณ10โมงแล้วเราไปหาเก็บดักแด้
อืมหากะไปนี้จ้ะเนาะ ว่าเนาะมาบ่ทัน เข้าไปหาช่วงนี้ก็ยังมีอยู่บ่นี่ ฮะ
มีแต่อยากเบิดแล้ว
อืมเพราะว่า ทางเขาน้องทงเพิ่นก็หาบ่
โดย
อืม เป็นไดมามื้อนี้ ทางช่างเพิ่นก่อห้องเจ้าแล้วแหละเหลือแค่ฉาบแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
อีกหน่อยหนึ่งทั้งข้างนี่เพิ่นบ่ได้ก่อขึ้นบ่น้องล่ะพอส่ำนั้นบ่
ทางใด
เลขข้างทางห้องพระ
แม่น
ไผสิปื้อไผสิขึ้นไปฮอดพุ่นเนาะ <laughs> เพราะว่าทางลุ่มมันมีแบบพระเด้ต่างพระอิหยังนะยุงกินหน้าผากบ่นะน้องล่ะ ไปดิ้นใช้จังหวะยุงกินหน้าผากฮะ
อยู่ในห้องหั้นแหละ
อยู่ในเฮือนนี่เนาะ
ไขประตูไว้ตอนนั้นแล้วมันยุงเข้า
อืม น้องเจ้าก็ยังบ่ได้กินข้าวหั้นน่ะ จะบ่ขัวดักแด้ให้น้องเจ้ากินเนาะน้องรันเนาะ แต่เก่ามานี่คือว่าลิ้นโทรศัพท์ บ่โทรศัพท์เจ้าเป็นหยังนะฮะ
แล้ว
เอาไว้เพิ่นลิ้นหลายโพดเนาะ
ลิ้นหลายบ่
แม่น ลิ้นหลายโพดก็บ่ดี บ่ม่วนแน่บ่ได้ไปโรงเรียนเนาะ คุณ นั่งห่างกันได้น้องกับเอื้อยเพิ่น ไปเบิ่งห้องเจ้าน้องละ คักแล้ว ป้าเป็นยังนะ เงินบ่พอบ่ซื้อเสือนี่ หึ บ่น้องละ
ก็ซื้อมาอร่อย
หรือว่าอีห่อแบบนี้บ่ง่วงมาเบิ่งดู
เป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้ ข่อยว่าเงินบ่พอนะ <laughs> เนาะ เป็นจังได้น้องละห้องเจ้า อีกวันนี้เนาะ ถือว่าช่างเพิ่นก่อเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คุณ ตัดทอว่าช่าง เนาะไปเขาเบิ่งในห้อง ยังคือสูงอันเทินแท้บัดนี้ บ่น้องละ คักแล้วซะบัดนี้ <laughs> ให้น้องละนี่นั่นพ่อซำนี่บ่นี่นี่ บ่ได้ก่อขึ้นอีกบ่
พอส่ำนี้
พอซำนี่ นี่ก็สูงแล้วเนาะ คักแล้วซะบัดนี้ช่องออกเบิ่งดูหน้าต่างนะ คุณ โอ้ เอาไผตัดนี่น้องละ หืม
เพิ่นทั้งพุ่นและเพิ่นตัด
เอาคือถิ่มมาพังนี่จ้ะ
อ่ะมันดอยมันกลายอันปลายสังกะสีเลย เพิ่นตัดมันก็เลยลงมาทางพี่
เอาเพิ่นบ่ได้มาเก็บบ่
บ่เขาปกบ่อนอันนั้นเลยบ่อนตัวเพิ่นพุดเลิกๆอันนี้
โอ้
ยันสร้างย่างไปบ่อันนั้นมันสิลุก
ยันว่าแบบทางเพิ่นศีลนะเพิ่นถิ่มไปทางเลินเพิ่นพูเป็นจังไดน้องละเหลือแค่ใส่บานประตูหรือว่าฉาบนี่บ่
แม่น
จะได้เทพื้นเทหยังแน่เนาะ
โดย
มันนอนนี่เอิ้นเทินบัดนี้ หรือว่าชื่อตู้เสื้อผ้ามาตั้งไว้เนาะ แบบเป็นห้องส่วนตัว นอนผู้เดียว หรือว่ากับน้องรันนอนเป็นหมู่กัน <laughs> ทางห้องน้ำได้จ้ะ ใหญ่เลยเนาะ ป้าพุ่น พุ่นมักบ่แบบนี้น้องละมาเบิ่งดู จะมักแบบนี้บ่ เอาลงไปทางนั้นบ่นะน้องละ
แม่นลงทางนั้น
คักแล้วจ้ะเนาะ ถือว่าเทคานเรียบร้อยบัดนี้ อื่นผู้ได้ช่างสิได้มาก่อขึ้นเนาะน้องละเนาะ ก็คือแล้ว อันนี้สิใช้ไม้บ่น้องละใช้ไม้เอา
โดย
คักแล้วบ่บัดนี้ <laughs> เอาแก๊สได้มาตั้งไว้เทิงนี่เนาะ จังบ่คน หรือว่าใช้ถ่านบ่ต้องใช้พื้น ถ้าใช้พื้นก็ถือว่าจุไฟอยู่นอกเนาะ
โดย
แม่นแม่นคุณทางสร้างเพิ่นก็ ขุดยังอันนี้ เจาะแล้วนี่เนาะ โอ้ใส่ไว้แต่กี้พุ่นเนาะ
ก่อนมันพอท่านมาเด้
ท่อยังบ่ทันมา ขุดดินใส่ก่อน คิดว่าต่อออกไปทางนี้เนาะต่อออกไปทางข้างพุ่นเลย ท่อกันยังบ่ได้ใส่บ่น้องอุทัย
ยัง
เอาชื่อเขามาอีกแล้วบ่น้ำนี่ ชื่อตลอดนะนี่เนาะ
บ่
ที่เหลือได้ฉันน้องอุทัยอันนั้นไว้ใช้ยังนะท่อตัวน่ะ
ต่อลงไปใส่นั่นแหละ
ยันบ่ถึงบ่
แม่น
ฝนตกชุ่มแบบนี้ช่องสีหน่อไม้ช่องสีแตกออกแท้น้องละ ปืนนี่ไปหายังปืนนี่
ยังบ่รู้ว่าสิไปหาหยัง
แมลงนี่กินกับ แมงหยังก็
แมงดักแด้
แมงแด้ๆ ปะลงลุมพูน้องละ แนวมันแจ้ง คักแล้วเพื่อนเจ้า นี่ก็กอถือว่ากอไว้เนาะน้องหลาเนาะ ปืนนี่กอนี่บ่น้องหลานี่ กอของนี่เนาะ คักแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เดือแค่นี้เนาะ มึงยังเห็นยังนะ เจ้าเห็นยังนะ
เบิ่งช่างเพิ่นเผา
เบิ่งช่าง ให้กำลังใจช่างบ่
เพิ่นเผาท่อ
ให้เผา หุ่นทางสร้างเพิ่น เผาโทบ่ เจ้ากระเบิ้งเนาะ <laughs> น้องหลาเอ้ย
โอ้เจ็บหน่อย
เฮ้ย
ปูนลงไป
เจ้านุ่งเสือนี่บ่ไปหาแมงแรกๆ
บ่ เราก็ใส่เสื้อแขนยาว
อันนี้คืออาบน้ำเรียบร้อยแล้วบ่น้องละ บ่พี่มานั่งนี่ กินน้ำเย็นๆนะ
กินแล้ว
ยันว่ายังบ่ได้กิน ป้าสมมาพัดลมอีดีเนาะเย็นจ้วยๆนี่ เกียร์ยังนะเกียร์สามบ่ เย็นบัดนี้
มาถ่ายเอาขึ้นอีกเรียบร้อยโบราณของไปบ่มีเสียง
คุณ พัดเย็นจะช่วยมันด่างเด้อถ้าล่างสะอาดนี้ เสียงพัดลมสีนิ่มได้นี่ เนาะ จักโมงนี่หนึ่งเข่านี่ หาโมงป้าเจ้าตื่นจักโมงเดียวนี่ ฮะคือเห็นหาวเลยเลยแท้นี่ บ่ ตื่นจักโมง บ่ลงละ
5:30 6 โมงนี่แหละ
โอ้ แต่คืออยากนอนเหนื่อยแท้จ้ะ
หาวตลอด
หาวตลอด
หากบ่อยากนอน
หากบ่อยากนอน เอาจังไดเด้ฉันเนาะหาวตลอดหากบ่อยากนอนบ่ช่าง <laughs> ช่างก็เคยเป็นอยู่ว่าแบบนี้ บ่เคย <laughs> ช่างก็ยังบ่เคยมีแต่น้องอุทัยได้จ้ะเคยจ้ะแม่นบ่
เอาเรามีแต่นอนเลย
หาวแล้วมีแต่นอนเลยแปลกแต่น้องอุทัยจ้ะเนาะ <laughs> หาวเชียงยำเทื่อหางแบบบ่อยากนอน ฉันก็เอื้อยกลับก่อนเด้อฉันน้องหล่าเด้อ
โดย
ขวแมงดักแด้ได้กินมะแดงอยู่เนาะ โดยดีใจบ่ของเจ้า ช้างเพิ่นก็เพิ่นชุดแหละเนาะเหลือแค่สาบหรือว่าเทพื้นเนาะ
โดย
เก็บเงินบัดนี้ ไปหาเงินอยู่ใช้บัดนี้ เก็บเงินซื้อตู้ เสื้อผ้า
ยังบ่รู้ว่าสิไปหาแถวใด
ยังบ่ฮู้ มีแต่แบบ รับจ้างลำหน้าได้เนาะน้องหลานเนาะโลกะเคยอยู่บ่
เคย
โลกะเอา ลำหน้าช่วงนี้ เนาะ อ่ะเอื้อยกลับก่อนน้องละสบายด
สบายดี
โดยเนาะ
ี
แวะมาเยี่ยมคือเก่า คุณเนาะทางช่างเพิ่นกันแล้วเลย เมื่อบ่บัดนี้ช่าง กลับปะก่อนเด้อจ้ะเด้อ
โดย
โดย เนาะพ่อแม่พี่น้องถือว่าไวอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยคุณเฮือนน้องอุทัยเนาะถือว่าโกห้องของน้องอุทัยเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นเดือแค่ ห้องหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเนาะ ดีอกดีใจน้ำน้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถือว่าคักแล้วนี่เนาะ ก็สิได้ ฉาบ ถ้าก็อีก ห้องนี้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางช่างเพิ่นก็สิได้ฉาบหรือว่าเทพื้นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือห้องน้ำก็ถือว่ามาอีกมื้ออื่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็คือ กำลังเทคานเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ดีอกดีใจน้ำน้องอุทัยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็สิได้กลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ฝากติดตามสาวบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี